บายดีพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยออกมาซื้อแนวกิน สาธุใหญ่บาปรู้จักกับรู้จักตำกันพี่น้องเอ้ยโอ้
เออ
โอ้ยเนาะเฮ้ย จักสิว่าไผถูกไผผิดเนาะบางเทื่อกะ
รถจนหมุน
เจ้าก็พาวข้อยก็พาวรถไปจนหมุนพู้ โอ้ยเฮ้ยคือเป็นอะไรวะ โอ้ย คือสิออกมาแต่ซื้อยาบ่หรือว่าไดบ่แม่นเนาะ เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่เลยเนาะเป็นเด็กน้อยแล้วเขาเจ้ายืนเบิ่งอยู่
อืม
อันนี้แหละย่านเลยว่ามาเลยเนาะ โอ้ จะว่าดาวเรืองก็บ่อยากขี่รถจักรเดี๋ยวนี้คิดย่านถ้าตัวเองขับยังย่านเลย กำลังไปซื้อแนวกินพี่น้องออกมาแต่ซื้อแนวกิน
เขา
กำลังสิไปซื้อแนวกินออกมาสิไปซื้อแนวกิน บ่ว่าสิซื้อหยังกินนี่
เขาก็เบื่อเนาะ บ่ฮู้ว่าพี่น้อง
ใช่ให้ไม่เข้าพุ่นแหละเฮ้ย
บ่ฮู้พี่น้องเป็นคือกันบ่ เขาเจ้าหนาวเจ้าจะเจ้ามาปิ้งลูกชิ้น
ใช่
ว่าปิ้งลูกชิ้นปิ้งหยังแล้ววะ
โอ้ยไปเลยเนาะไปกันเนาะ
อืมหนาว
มันหนาวพี่น้องอากาศอากาศสิว่าแต่แต่ก็ไข้กว่าเก่าอยู่แต่ก็ยังหนาวเนาะมันหนาวแบบมันมันยืนโดนเนี่ยมันก็หนาวเลย เอาเขาเขาเจ้าขายเสื้อผ้าเขาเจ้าไปเสื้อเลย
ไผ
นี่เด้ ห่านไหน
มีบ่
เขาคือเซาขายเนี่ยเขาใช้มันบริขายบ่หรือว่าไง เจ้าคือเซาขาย กูมือนี่ขายเครื่องแพงนะขายยากเนาะ
อืม
ต้องขายถือ
หลายหาดนี่
อือขายแพงก็ต้องแบบว่า มันแบบว่ามันขายได้หน่อยเลยทุนมันก็หมุนซ่านะ มันบ่คือแบบเอาขายเอากำไรหน่อยแต่มันได้ขายหลายหั้นนะในเงินน่ะมันหมุนไวและเครื่องมันก็มาใหม่ได้เลยหั้นนะ ถ้ามันได้ขายหน่อยนะเครื่องมันก็จะซ่ามันก็จะค้างแบบนี้มันก็จะเป็นอันแบบมันบ่มีตัวใหม่เครื่อง
ผู้ใดใจดีเอาเงินมาให้ลงทุนหน่อยนะพี่น้อง สิตีทื่นดอกสัญญาสิคืน
จะขึ้นหลายๆหรอบ่
อืมสิสิลงทุนจากเขตห้านพี่น้อง แต่เห็นห้านข้างนอก
เฮ็ดห่านก็ทึนหลายพี่น้องเอ้ยเฮาเฮานั่นเฮาน่ะมีแผนว่าอยากเฮ็ดห่านเดี๋ยวนี้นะ อัน แต่ว่ามันมันต้องใส่ทุนหลายกำลังหาพี่น้องเอ้ย กำลังหาทุน
ศูนย์มันเลยบ่มีทุนเลยเนาะ
แม่น มันใส่ทุนหลายมันระดับมันระดับ กลางๆครึ่งล้านพู้นเนาะว่านั่นน่ะซะเนาะประมาณครึ่งล้าน
อืม ขั้นต่ำอย่าง
ครึ่งล้านนี่ขั้นต่ำ
สุดๆเลยนะประมาณ สามสี่แสนนะ
แม่นขั้นต่ำ
ของเราบ่ทันมีหยังเลย
แต่แต่แต่ว่ามีดินแล้วได้อันมีแต่เฮ็ดห่านกับซื้อเครื่องซื่อๆก็ยังบ่อยากพอส่ำนี้นะ มันจะมีหยังกินเนาะบัดนี้ บ่มีก็เอาสิ่งหอกสิ่งแหงก็ได้เนาะ
อืม
อาหาร อาหารกลางคืนพี่น้องเอ้ยอาหารสำเร็จรูป ได้หมกปลาแดกเครื่องกับสินแห้ง ว่าสิไปซื้ออันไหนอีกบ่เนาะ ซื้อหยังอีกวะ
ซื้อไข่เจียว
ซื้อไข่เจียวบ่อยากบ่เจียวกรอบๆนะ
เออ
บ่ไก่นี่มักไข่เจียวพี่น้องเอ้ย มักไข่เจียวเป็นพิเศษ
กินง่ายหาง่าย
อืม ตอนนี้ก็เบาไก่นะวางแผนสิเฮ็ดห้านพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดห้านขายเครื่องอยู่นอกสิให้เพิ่นนะขายอยู่นอกแล้วเรื่องก็สิขายอยู่ใน แต่ว่าเฮายังทุนเฮาบ่หลาย
ในในคือในตลาดพี่น้อง
แม่นอยู่ในตลาดแล้วเรื่องก็แล้วเรื่องก็ป้าห้านบ่ได้เนาะว่าซะเนาะ เฮาก็เฮาก็จำเป็นต้องได้อยู่ห้านก่อนหั้นนะค่ะอยู่พุ่นมันขายดีก็ ก็พังเบิ่งเนาะ ก็ยังสิพังเบิ่งเพราะเฮาเฮ็ดน่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดน่ะสิได้ขายบ่ได้ขายมันก็บ่ได้เสียหายอิหยังเพราะมันดินเฮาเองเนาะถ้าบ่ได้ขายเฮาก็ฮุบลงมาพี่ถ้าว่าอยู่พุ่นได้ขายเฮาก็ฮุบอยู่พี่ขึ้นไปพุ่นมันมันได้ทุกแนวเพราะว่าเฮาแบบเฮาขายเสื้อผ้าอยู่แล้วหั้นนะจะได้มันก็บ่รุบอยู่แล้วเสื้อผ้าเฮาซื้อมาคันขายบ่ได้อีหลีก็เฮาขายออกก็ได้ก็บ่ได้รู้เคยลุบทุนจักเทื่อขายเสื้อผ้าเนาะเฮ้ย
ขายทึนต่อทึนก็ได้นะ
แม่นเฮาทุนก็บ่อึดผู้ซื้อทำเสื้อผ้านะคัน คันเฮาฮู้บ่อนส่งเนาะค่ะบ่ฮู้บ่อนส่งก็เอาแน่อยู่ดอก ก็สิลุบแน่อยู่ ก็พังไปเบิ่งว่า ยังหาทุนพี่น้องเอ้ยเฮาก็ เว้าแน่ซะเนาะเริ่มมันจากศูนย์ล้วนๆเลยเนาะ
ยังไม่ได้ไปนะครับ เขาเขาจะเอาโซนกัน
โอ้ ยเนาะเฮ้ย เมื่อยน้ำรถจักรนี่เนาะ ยังสิเว้ากันแน่ค่ะเฮ้ย
เฮ้ย
สิยืนเว้ากันได้ค่ะ
ตำรวจมาเอาแล้ว คันเรากันบ่ได้ตำรวจมานะ
เออเขาเว้ากันบ่ได้ตำรวจมานี่นะซื้อหยังซื้อไข่บ่ ซื้อเท่าใด เอาอันครึ่งแตะ
สุด ขึ้นก็
ตัวเอาแตะหนึ่งบ่
ขึ้นนะ
จักแตะเท่าใดถามแล้วมั้ย ห้องเขาก็ได้สิออกไปเห็นยังดิ ให้เพิ่น มื้อนี้ย่างลงไปซื้อไข่ <laughs> ปกติบ่ได้ลงได้พี่น้องเอ้ย มีแต่เราดาวเฮืองลงมื้อนี้เพิ่นลงมาเนี่ย ลงใส่ดูเป็นพิเศษมาเนี่ย
เอามาอีกหาพันเอาแต้หนึ่ง
เอาเอาแต่หนึ่งเลย เหลือเงิน แสนกีบถือเงินมาแสนเจ็ดสิบพันพี่น้อง แล้วก็มาซื้อไข่เหลือเงินอยู่แสนกีบหมดเงินอยู่เจ็ดสิบพัน อันนี้สิ้นแหงสิบพันหมกปลาแดกเครื่องสิบพันพอดีเป็นสาวพัน ผู้โตเขาเจ้ารถอะไรกินนี่ก็ยังเว้ากันบ่ได้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้อง คนยืนอยู่หั่นอยู่วางอัน โต๊ะนะเนาะเขาเจ้ายังยืนเว้ากันยังบ่ทันในเมื่อ คือสิยังตกลงกันบ่ได้ว่าไผถือไผผิดเนาะหากันบ่หา เว้ากันบ่ได้เขาก็สิเอาตำรวจมาเว้ากันหาอะไรเบิ่งนี่ ออกมาก็เจอเลยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเริ่มย้ายย้ายเขามาหากันแล้วพี่น้อง สงสัยว่าเขาเจ้าสิเคลียร์กัน ล่มนะล่มล่มแห้งเต๋อพี่น้องจนโกบรถนะมุนหมด ก็บ่ได้มัวมุนปานนั้นแต่ก็มุนแต่แปลว่ามันแตกออกจากโกบ อยู่กลางทางเลยพี่น้องเอ้ย
เอาจอดขู่กัน
<laughs> มาจอดคู่กันเอาไผถือไผผิด
ผู้ใดเสียหายหลายกว่ากันฮะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
จอดหันขายยาอยู่
บ่บ่ข่อยสงสัยข่อยเจ็บลำไส้ของเพิ่งเป็นนำข่อยกินข้าวบ่ตรงเวลาแต่คือบ่ได้เจ็บมดลูกนะ เดี๋ยวพี่น้องค่อยๆได้อเฮ้ยสิแคบผูก ทางนี้พี่น้อง
มายังเปิ้ล มายัง
ซื้อยาบ่
ยายัง เนี่ยเจ้าก็เล่นกลางมากคือกัน
ก็แล่นกลางมาคือกันแล้วว่ะ ข้อยบ่อยากเว้าแล้วว่ะ เจ้าก็แล่นกลางมาคือกันของของรถละมุนเด้ผู้เราเว้าน่ะเนาะ ของรถละมุนกลัวกกเราสิเว้านะ คันฮอดตำรวจนี่ได้เสียเงินเด้แม่นบ่ เนาะ ข้อยคิดว่าจะต้องได้เสียเงินคันเว้ากันเองนี่มันดีแล้วคุมื้อนี้นะ หักหักฮอดฮอดอันนั้นก็ดีแนวนึงเถอะเคลียร์กันบ่ลงหั้นนะ มันมันก็ต้องจำเป็นเนาะค่ะบ่ยอมเนาะ โอ้ยหักหักซ้ำรถจักรนี่พอเว้าก็เว้ากันเอาซะ
อืมเพื่อน ยากยากเสียยากเสียรถอีกเพอเสียเวลา
อยากยาวเสียเวลาทำมาหากินเนาะคือซ้ำดาวเรืองนี่โอ้ย บ่อยากอันนั้น เวลามีค่าพี่น้องเอ้ยหมดมื้อก็อยู่แต่ห้านหาเงิน บ่หาก็บ่ได้กินบ่ได้ใช้ เนาะ ไผก็ห่วงเงินเรื่องใหญ่ บ่มีเงินนี่อยู่บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เงินสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าซื้อกินก็ใช้เงิน <laughs> เฮ็ดหยังก็ใช้เงินสิอยู่รอดก็ใช้เงิน โซ
ตายตายยังใส่เงินนะบอกนะ
คันสิตายบ่มีเงินปัวก็ใช้เงิน แนวนี้แหละอำนาจของเงินพี่น้องเอ้ย ไผไผไผที่คิดว่าเงินบ่สำคัญเงินก็สำคัญเนาะ แต่การสิ่งอื่นก็สิ
มันก็
สำคัญคือกัน
สำคัญความสุขกับเงินพอกัน
แม่น เขาก็ได้ไข่มาเพิ่มแต่หนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่หาสิบหาพันกีบ
ลงเนาะ
อืม
ไข่ก่อนตะกี้หกสิบบาท
ตะกี้นะหกสิบห้ายังลงละ หาเงินผัดขึ้นได้
อืม
อันเอาเงินเอาเงิน กีบไปแลกบาทนะหาศูนย์หาเดี๋ยวนี้สิฮอดหาสิบเอ็ดละ
อืม
คันฮอดหกสิบนี่ สิไปเปลี่ยนไว้อยู่ ให้มันลงหาสิบแล้วเปลี่ยนขึ้นอีก มันจึงได้กำไร
ในแถวมันรูปเธอหนึ่งเปลี่ยนเงิน
แม่รูปลายอีหลีเนาะ รูปเท่าไรวะ แม่เฒ่าน่ะไปเปลี่ยนเงินสี่สิบสาม บัดนี้เงินขึ้นห้าสิบโอ้ลบหนักหน่วงเลย
เราอยากมันลง
เท่าไรหมื่นบาท ข่อยน่ะบ่ได้คิดอยากให้เราอันเปลี่ยนได้ตำอิดข่อยคิดอยู่หักคัดเราบ่ได้ แบบว่าเราเว้าเลยคัดเราบ่ได้ก็เลยว่าเอออย่าเราว่ะ โอ้ในนี้ทั้งเธอก็ ไผแหละนะอีนางงามบ่น่ะ บ่เจอ สมาชิกสองคนมันน่ะยืนเผาอยู่ โอ้ตำรวจ <laughs> ที่มายืนนี่คิดว่าสิซื้อหยังมาต้อนเด้สิว่าแหละ ศาสตร์ลาวอีกพี่โหเพลงศาสตร์ลาวอีกพี่น้องเอ้ย อ้าวมาถาม บอกพี่บ้ามาถาม